ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้าค่ะ คุณมีวิธีการทำธุรกิจกับ Unilever ในช่วงเริ่มต้นอย่างไร ให้ประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลา หก เดือนแรก
เมื่อกี้ได้อธิบาย ช่วงต้นเนี่ยนะได้อธิบายไปแล้ว เหมือนคล้ายกันโอเคไหมผ่านได้ไหม คล้ายกันโอเคก็คือมี deadline มี goal setting แล้วก็มี execution execution พูดพร้อมกันสิ execution จะเหมือนกับเหนือกว่า action เข้าใจไหม execution ในมุมแปลของผมนะครับก็คือการปฏิบัติการการปฏิบัติที่แบบว่าชัดเจนมาก มันมันไม่ใช่แค่การกระทำเข้าใจไหม execution คือ ลงมือทำตามแผนเนียบเลย คมชัดลึกเลย execute ตามนั้นเลย มันไม่ใช่ว่าฉันได้ทำอันนั้นมันมันมีโอกาสผิดผิดถูกถูกนะแต่คำว่า execute นี่ก็คือปฏิบัติตามแผนตามกลยุทธ์พับพับพับคือลงมือปั๊บตามผลออกมาตามนั้นลงมือปั๊บตามนั้นไม่เสียเวลา เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร ที่ได้ผลมากที่สุดแล้วก็รู้ตัวว่าตัวเองอ่ะ หนึ่งคนลุยได้ไหมไม่ได้ก็คือทุ่นแรง upline ถ้าไม่รู้ตัวลุยคนเดียวมันไม่ได้ผลตามที่ต้องการ แล้วสำคัญคือไม่รู้ตัวเนี่ยอันตราย เข้าใจไหมอันนี้ก็คือสาเหตุที่คุณต้องปรึกษาโค้ชของคุณเป็นระยะระยะ เผื่อบางอย่างเราไม่ตื่นตัวโค้ชมา เขาเรียกทักเราป่ะ โค้ชมาทักว่าเฮ้ยอันนี้รู้สึกไม่ดี ไม่ดีพอสมควรแต่คือเหมือนกับ ก้ำกึ่งถามว่าคุณรู้ตัวไหม เข้าใจป่ะ อ่ะโค้ชโค้ชต้องโค้ชต้องใจจริง นะต้องจริงใจ คือถ้า downline หลงนี่นะคุณจะต้องเข้าไปทักเลยนะอย่าปล่อยให้เขาหลงหลงไปสิอะไรเงี้ย เซนเนอร์อะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมอ๋อเนื้อบอกให้ฟังไม่ยอมฟังหน่อยเซนเนอร์อะไรเงี้ยไม่ได้เราธุรกิจนี้บังคับต้องเป็นคนดีคือถ้า downline คุณอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าเขาหลงหลงอยู่นะคุณจะต้องไปคุยกับเขาเข้าใจป่ะให้ใช้คำที่เหมาะสมว่าเออที่ทำไปแล้วเป็นยังไงผลที่ต้องการเป็นยังไงมีตรงไหนให้เราช่วยคิดไหมช่วยวางแผนไหมอ่ะก็เสนอตัวเองเข้าไปแล้วก็ลองเบาๆอธิบายบางอย่างมุมของคุณแต่ไม่บังคับ เข้าใจไหมสำคัญคือตื่นตัว ตื่นตัวโอเค